เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมคนไทยที่กดไลค์นิ้วกลางและกดติดตามในนิ้วก้อยกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับ map Dead Rails อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมทุกคนนะเออช่างแม่งกันเลยกันนะครับทุกคนก็หลังจากที่เราได้เล่น part ก่อนไปเนี่ยผมก็ได้ไปลองเล่นแล้วก็ลองศึกษามาดูแล้วนะครับทุกคนก็พบว่า คือไม่รู้ว่ามันอัปเดตใหม่หรือว่ามันมีอยู่นานแล้วนะครับก็คือมันจะมี quest ให้ทำด้วยนะครับผมทุกคนแล้วก็มีอาชีพของตัวละครด้วยนะเออซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเพิ่งอัปเดตมาหรือว่ามันมีอยู่นานแล้วนะครับซึ่งผมก็เพิ่งรู้นะครับซึ่งภารกิจในเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีให้เราอยู่มากมายเลยนะครับทุกคนแต่เป้าหมายในวันนี้เนี่ยผมจะเอาแค่ภารกิจนี้พอนะครับทุกคน ซึ่งเออแล้วก็เวลาเราเล่นภารกิจครบแล้วเนี่ยเราก็จะได้เงินไอ้บัตรสีแดงมาเขาเรียกว่าอะไรวะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะมันสามารถเอาไปซื้อตัวละครได้นะครับอืมซึ่งภารกิจที่เราจะมาทำในวันนี้ก็คือเดินทางแปดสิบกิโลเมตรนั่นเองนะครับผมทุกคนแล้วก็ไปรถสะพานตอน ก็คือมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็รอดูหลายคนก็น่าจะรู้แล้วแหละเพราะว่าหลายคนก็คงเล่นกันไปแล้วเนาะเพราะ map เป็น map ที่ค่อนข้างดังนะครับเออกูเพิ่งมาเล่นนะฮะ ซึ่งไอตอนตอนที่ตอนจบที่มันจะเป็น แปดหมื่น เมตรเนี่ยคือมันจะมีสะพานให้เราไปกดให้มันลงมาใช่ไหมเออน่าจะประมาณนั้นแหละซึ่งภารกิจนี้ก็คือเราจะได้เป็นห้า ห้าแบงค์นะครับแล้วก็หนึ่งเหรียญตานะครับเออห้าแบงค์แดงอะ ซึ่งไอ้แบงค์แดงนี้มันก็เอาไว้ซื้อแบบว่าซื้อของอะไรพวกนี้แหละมั้งเนาะทุกคนแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ที่แบบว่าไว้ซื้อตัวละครนั่นเองครับหลายคนก็น่าจะรู้แล้วแหละแต่ผมเพิ่งรู้นะครับเออ คนดูก็อย่าเพิ่งมาอวดดีใส่ผมก็แล้วกันนะครับผมเพิ่งเล่นนี่ไงตัวละครมันก็จะมีความสามารถของแต่ละตัวด้วยนะแต่ว่า กูไม่มีตังค์ เออช่างมันแล้วก็ต้องเล่นภารกิจเก็บๆไปก่อนก็แล้วกันนะแล้วทำไมทรงผมกูมันไม่โหลดวะเฮ้ยงงแดกเลย โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยก็แล้วกันนะฮะทุกคนเป้าหมายในวันนี้ก็คือเราจะไปที่ แปดหมื่น เมตรกันนะครับไม่รู้จะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับกูบอกเลยแม่งน่าจะโคตรนานแน่ๆเลยครับทุกคนแล้วผมเป็นคนที่แบบว่า คือเล่นไม่ค่อยเก่งไงกูว่าแม่งต้องนานแน่ๆเลยโอเคช่างมันก็แล้วกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมเลยดีกว่า Let's go โอเคทุกคนเริ่มมามันก็น่าจะเหมือนเดิมทุกครั้งอยู่แล้วนะครับเราก็จะต้องเอาทองไปขายใช่ไหมเชียร์ทองอยู่ไหนวะอ๋ออ๋ออยู่นี่ลืมลืมลืมจำแมปไม่ค่อยได้นะครับ ขายสิโอเคดีเลยนิดหน่อยเน็ตช้าหรือเปล่า ได้มาห้าสิบบาทนะครับมันเป็นห้าสิบดอลลาร์นั่นแหละแต่ว่าผมจะเรียกห้าสิบบาทกันละกันนะครับทุกคนแล้วก็สิ่งที่เราจะซื้อเนี่ยผมจะเน้นเป็นถ่านก่อนก็แล้วกันนะทุกคนอาวุธเราจะใช้เป็นพวกก่อนก็แล้วกันนะครับเออเออแล้วก็ ผมไปดู ตามช่องคนอื่นมานะครับเขาบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนซื้อถ่านมาก่อน แค่เยอะไปปะวะเออไม่รู้ซื้อซื้อมาแล้วนะครับเก็บไป เก็บสิเฮ้ย โอเคถ่านเราซื้อมาสามก้อนนะครับเนี่ย เขาบอกว่าไอ้ของดีเลยนะครับทุกคนมันอยู่ตรงนี้เว้ยมันเป็นกระดาษนะครับทุกคนซึ่งไอ้กระดาษนี้เนี่ย เราสามารถเอาไปปิดแบบว่าตรงที่เราไอ้นี่ได้ครับทุกคนตรงที่เราแบบว่านั่งรถไฟอ่ะเออปิดไม่ให้ซอมบี้มันมาเข้าหลังเราอ่ะเออเป็นอะไรที่ดีนะอ่ะเดี๋ยวเราจะลองทำก็แล้วกันเนาะทุกคน เออผมเห็นแบบว่าหลายคนเขาทำกันนะมันเหมือนเอาเป็นแบบโล่กำบังได้อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน เอาไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะเอามาทีละอัน ผมว่าผมขับรถไฟไปเลยมันไม่ไม่เร็วกว่าเหรอวะเออไอเวนอันนี้ก็เอาขึ้นมาโอเคเดี๋ยวผมจะขับรถไฟไปตรงใกล้ๆตรงนั้นเลยก็แล้วกันนะทุกคน เนี่ยผมเห็นเขาเอามาทำแบบว่ายังไงอะ เอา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 อ่า แบบนี้เลยครับทุกคนเราก็สามารถเดินเข้าได้นะครับแต่เหมือนว่าซอมบี้มันจะไม่เข้าไม่สามารถเข้าได้หรือเปล่าวะเออเราก็ไม่ได้เหมือนกันแหละโอเคช่างมันเดี๋ยวเราจะเอาถ่านใส่เข้าไปเลยนะครับ หนึ่งก้อน อืมโอเคแล้วก็ ขยับรถหน่อยนะครับคันไหนครับคันนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราจะเอามาอีกแผ่นหนึ่งก็พอนะครับทุกคนอีกแผ่นหนึ่งแล้วก็จะไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะ เผื่อให้แบบชาวบ้านมาอ่านอะไรประมาณนี้นะครับพบการรักษาที่เม็กซิโก แต่ชาวบ้านวะกูไม่เห็นมีใครสักคนหนึ่งเลยอ่ะเราปิดแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อย่างนั้น ปิดยังไงวะอ่ะอย่างนี้แล้วกันเราสามารถเข้าได้ไหม เราเข้าได้แต่ไม่รู้ซอมบี้เข้าได้หรือเปล่านะทุกคนเนี่ยเราก็จะใช้ตรงนี้เป็นที่กำบังนะครับแล้วเราก็จะตีซอมบี้เออดีดีเนาะไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มลุยกันเลยดีกว่าครับทุกคนโอ้โหแม่งอีกยาวไกลเลยครับแปดหมื่นเมตรผมเป็นคนที่เล่นไม่ค่อยเก่งด้วยแม่ง กูบอกเลยน่าจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ มีบ้านว่ะทุกคน เฮ้ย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 เดี๋ยวแวะตรงนี้หน่อย ตรงนี้มันเป็นไอ้นี่เปล่ามันเป็นด็อกเตอร์เปล่าวะเฮ้ยออกก่อนดิออกไงโอเคออกได้อยู่ โอ้ยเอาไอ้เชี่ยมีหมา เฮ้ยเฮ้ยหมาเชี่ยเลยเนี่ยหมาเลียไม่สัตว์ไหมครับไม่ครับไม่ครับมาดีได้ยังไง เฮ้ยแต่บ้านนั้นมันมีซอมบี้ด้วยนะเฮ้ยมึงจะทิ้งพวกจะมีเชี่ยอะไรล่ะเออเก็บมาก่อน อันนี้เราเก็บได้ไหมเนี่ย หมาป่าทำเชื้อเพลิงได้ นี่ไงซอมบี้ มันเป็นร้านอะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวดูก่อนเผื่อข้างในมีของนะครับเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งตายเนอะเว้ยไอ้เชี่ย เฮ้ยกูไม่อยากตายเลยไอ้สัตว์ โอ้ซอมบี้แม่งโคตรเยอะไอ้เชี่ยเอ้ยโอ้อันนี้ก็มีแต่ของว่ะผมผมอยากได้ยาครับทุกคนผมคิดว่ามันจะมียานะเว้ย เออแต่มันไม่ใช่แต่ว่าเราก็เก็บเก็บไปก่อนเนาะ คืออะไรกล้องถ่ายรูปเหรอ วัด อ๋อกล้องถ่ายรูปเหรอเอ้ยนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยไม่เอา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 ภาพมีถ่านอยู่ดีดีดีโอเคอย่างน้อยเราลงมาเราได้ถ่านนะถึงจะไม่ได้ยาก็เถอะ แล้วอะไรมันขายได้แพงๆบ้างวะ นี่เชื้อเพลิง นี่เชื้อเพลิง เชื้อเพลิงขยะโอเค ไอพวกซอมบี้เราไม่เอาก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะลองใช้หมาเป็นเชื้อเพลิงดูก็แล้วกันนะครับทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะดูกันไปยาวๆนะครับอืม เก็บมาดีเชี่ยมีหมาอีกตัวหนึ่งไอสัตว์ มานี่ดิ มานี่ดิ เฮ้ยหมาติดหมาติด <laughs> หมาหมาเชี่ยไม่ติดไอสัตว์ไอเชี่ยหมาเกียนหมาเกียนหมาเกียน ไอหมาไหมครับโดนไปซะอืออย่าเพิ่งตายเลยเถิดขอร้องไม่อยากตาย กู <laughs> ยังไปไหนได้ไม่ไกลเลยเชี่ยเลือดแม่งไปขนาดนี้แล้ว ไอพวกที่เราเก็บมาก็จะเป็นเชื้อเพลิงทั้งนั้นเลยนะ ก็ มืดแล้วเหรอวะ เฮ้ยนี้เก็บมานี้เก็บมา เฮ้ยไม่ใช่ไอ้เชี่ยเนี่ยเก็บมาดิเอามึงล่วงก็ช่างแม่ง <laughs> กูไม่เอาแล้วก็ได้มันมืดแล้วไอ้สัตว์เอ้ยอันตรายโอเคไปเถอะ เดี๋ยวเราไปหาที่พักข้างหน้ากันแล้วกันนะทุกคนไม่ก็ไปหมื่นเมตรเลยเออ แต่ถ้าเราไปหมื่นเมตรนี่คือ อือหือแม่งหมาป่าหอดว่ะถ้าเราไปหมื่นเมตรนี่คือเราจะไม่ได้ของอะไรไปขายเลยนะเว้ยเราต้องแวะตามบ้านด้วย โอเคแต่ไปไปก่อนนะทุกคน มีบ้านว่ะทุกคน ผมกลัวมนุษย์หมาป่าอะไรแบบเนี้ย อ่าเดี๋ยวรอให้เช้าก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะลองลงไปดูตรงบ้านหลังนั้นดูนะแต่รอเช้าก่อน ผมอยากจะมีถ่านเยอะๆถ้าเรายิ่งมีถ่านเยอะคือเราก็ยิ่งไปได้ไกลนะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธหรอกเพราะว่าผมไม่อยากจะสู้กับใครนะครับอืม อ๋อมีมีเวลาบอกด้วยเหรอ เฮ้ยอย่างงี้ดีดิผมเพิ่งรู้เลยนะครับ มีตัวอะไรมา ไอ้เชี่ยตัวเชี่ยอะไรมากูไม่เอาก็ได้ของในบ้านน่ะ ตัวเชี่ยอะไรวะมนุษย์หมาป่านี่ว่าพูดตาแดงเถือกเลย ไอ้เชี่ยดีนะเราไม่โดน โอเคนี่เราก็ผ่านหมู่หมู่บ้านร้างแล้วโอ้ยกูจะแวะบ้านซะหน่อยไอ้เชี่ยมนุษย์หมาป่า โอเคมันใกล้จะเช้าแล้วมั้งเนี่ยหมื่นเมตรพอดีครับทุกคน โอ้จะลงมาสำรวจซะหน่อยมาทำไมเนี่ยคือมนุษย์หมาป่ามันค่อนข้างอึดนะครับ ผมสู้ไม่ได้ด้วยไง แล้วน้ำมันกูใกล้หมดด้วยชิบปายแล้วแต่ยังพอมีเติมอยู่นิดนึงเนาะ มาแล้วหนึ่งหมื่นหนึ่งทุยหนึ่งหมื่นเมตรแรกลิ้นเป็นอะไร แถวนี้ไม่มีบ้านเลยเหรอวะ โอเคช่างมัน ลงเลย โอ้ยเชี่ยรถมันไหลว่ะโอเคปล่อยมันไปครับทุกคนแต่ดูก่อนสิเรามีของอะไรที่เราไปขายได้บ้างไหม ผมว่ายังไม่ต้องขายก็ได้นะเราไปเลยก็ได้ เฮ้ยแล้วแล้วกูไปชนหมาไว้เหรอวะ ข้างหน้านั้นมีอะไร เดี๋ยวเอาเชื้อเพลิงใส่ไป โอเคโอ้ยเกือบเต็มเลย ทำไมมีหมาตายวะเอางี้ก็ดีครับทุกคนเป็นเชื้อเพลิงให้เราได้นะ ตายแล้วใช่ไหม โอเคตายแล้วเก็บมา เก็บมาอู้เยอะมาก โอเคไอหมาไปอุ้ยนั่นไงทุกคนด้านหน้านู้นมีบ้าน อ้าวอ๋อ มนุษย์มนุษย์หมาป่าตอนกลางวันมันจะตายเหรอ ใช่เหรอวะ ทำไม part ที่แล้วกูยังโดนมันฆ่าตอนกลางวันอยู่เลยเดี๋ยวนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าผมขับชนมันวะ ไม่รู้เหมือนกันเนาะโอเคช่างมันหรือว่าเป็นศพตรงนี้อยู่แล้ววะ แต่ตอนนี้มึงขึ้น ไอ้เหี้ยขึ้นลำบากจัด โอเคเดี๋ยวเราไปสำรวจบ้านข้างหน้าก็แล้วกันเนาะ อันนี้เอาไปเชื้อเพลิงไป ด้านหน้านู้นมีบ้านนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าในบ้านนั้นจะมีอะไรบ้างโอ้โหมีอะไรบ้างมีซอมบี้ว่ะอุ้ยด้านหน้านู้นก็มี โอ้บ้านเยอะจัดโอเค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  โอเค โอเคโอ้โหอย่าตีกูได้ไหมวะ เชี่ยเกลียดชิบหายเลย อือหือ แขนโผล่มาแบบนี้คือกูดูรู้เลยว่าแม่งอยู่แน่นอนอ่ะอ่าตีไป สวย เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ หนังสือ แต่ว่าเป็นขยะเหรอ อืม เก็บมา เอาเป็นเชื้อพงเชื้อเพลิงได้ โอ้โห บ้านหลังนี้ไม่มีถ่านเหรอ เออจะได้อันนี้มาครับ อ่ะเอาไปด้วยก็แล้วกัน เดี๋ยวเราจะแวะบ้านด้านหน้าด้วยครับทุกคน เผื่อว่าจะมีของดี อย่างเช่นถ่าน ไอ้ตรงนี้เราจะแปะไว้ไหนดีวะครับทุกคน เราสามารถแปะข้างๆได้ปะเออ ลองดิ แบบเผื่อมีแบบว่าโจรอะไรยิงผมแบบนี้ไง เราก็เลยจะแปะไว้ อ่ะ ไว้ไว้แล้วก็แล้วกันนะทุกคน เผื่อมันกันได้ no โอ้โอ้โหเชี่ยกูอยากอย่าตายนะ อย่าตายนะ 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 อย่าตาย กูเนี่ยอย่าตายนะ อย่าซอมบี้กูรู้มึงจะเกลียนกู โอ้โหเชี่ยเชี่ยตายแน่ ตายแน่ ไอ้สัตว์เอ้ย อย่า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  โอเค โอเค แค่นี้พอ กูจะไม่สู้กับซอมบี้อีกแล้ว หวังว่าในบ้านนั้นอย่ามีนะ เฮ้ยเราอย่าเพิ่งมืดนะเว้ย ไอ้เชี่ยถ้ามืดกูชิบหายเลยนะ โอ้โห มีซอมบี้อีกว่ะ โอเค มันไม่มีอะไรที่เป็นเชื้อเพลิงได้เลย อยากได้ถ่านเว้ย โอเคไม่เป็นไร เอาแค่นี้ก็ได้วะ โอเคไป ต่อจากนี้เราจะไปยาวๆเลยเนี่ย มีหนังสือพิมพ์น่าจะพอกันกระสุนได้อยู่มั้งนะ เชียละ ผมมีบ้านก็จริงอยากแวะว่า โหแต่มันมืดอะ โอ้โหเฮียมีซาวมีซาวอย่างนี้กูไปเลย มีซาวแบบนี้กูไปเลย กูไม่อยู่ก็ได้ โอ้โห อะไรวะ ซาวเชี่ยอะไรเนี่ย ตัวอะไรมาเนี่ย ฟ้าผ่าด้วยเหรอ พี่ช่างมันไปก่อนไปก่อน ตรงนี้เป็นหมู่บ้านนะฮะ โอเค เรามาถึงตรง safe zone แล้วครับทุกคน แต่ดูเหมือนว่าเมื่อกี้มันจะมีบ้านนะ เดี๋ยวเราจะลองออกไปดูก่อน มันมีบ้านอยู่ทางด้านหลังตรงนี้นะครับ ดูก่อนซิมีของอะไรเรามาขายได้บ้าง อืม โอเค พวกล้อนี้น่าจะขายได้อยู่นะ ห้าบาทกูก็เอา เออโอเค ขอให้มันเป็นพอซื้อถ่านได้ นี่ไงทุกคนมันมีบ้านจริงๆครับผมบอกแล้ว แต่น่าจะมีซอมบี้อยู่หรือเปล่า เฮ้ย gunsmith ว่ะ เอาอย่างนี้มีมีสิทธิ์เจอปืนนะเนี่ย ใช่ไหม อุ้ยตกใจหมด นี่ไงซอมบี้ อ่ามีปืนจริงด้วยครับทุกคน โอเคดีสวย ปืนไรเฟิล มีกระสุนด้วยเก็บมา โอ้สี่สิบแปดนัด ก็มี อ่าเดี๋ยวเก็บไปขาย โอเค ตอนนี้เรามี อาวุธปืนแล้วนะฮะ เป็นปืนไรเฟิลนะ ถือว่าดี บนนั้นคืออะไร ว่าปืนล่ะ ช่างมัน เฮ้ยร้านนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ เกาะเหรอ อันนี้น่าจะเป็นของที่ไว้เสริมกับตัวเราเองเนาะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไร ใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคน เฮ้ยด้านหน้านู้นก็มีบ้านเฮ้ยโอเค ถ่านมันซื้อร้านไหนวะทุกคนนี่ผมไม่รู้แล้วโอเคช่างแม่งก็แล้วกันนะ น้ำมันเรามันก็น่าจะพอมีไปอยู่เดี๋ยวเราจะลองไปแวะบ้านด้านหน้าดูเผื่อมันจะมีถ่านให้เรานะครับ อุ้ยตรงนี้มีร้านอะไรอุ้ย ตรงนู้นมีม้าด้วยครับทุกคน ตายหรือยัง ยังไม่ตายแม่งหลอกไอเวนอืมมันหลอกมันหลอก เก็บมา เก็บ อันนี้เป็น กระสุนปืนไรเฟิลนะครับ กระสุนปืนใหญ่เหรอ ปืนใหญ่นี่ผมน่าจะไม่ใช้เนาะโอเค ประมาณนี้แล้วกัน เว้ยกระสุนมีเยอะมากครับทุกคนแปดสิบนัด เฮ้ยตรงนั้นก็มีบ้านอีกเหรอ โอ้โห มันออกมารอเราแล้วว่ะครับทุกคนอืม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 โอ้โหแม่งยังตีโดนกูอีกเหรอวะ อะไรนี่กูใช้ปืนเลยนะเว้ยเฮ้ย What the fuck อีกตัวหนึ่ง ยิงมัน เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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  โอเคตาย เก็บมาศพ Generator Store เอ้ยมีมีสิทธิ์เจอถ่านนะหรือเปล่าวะ นี่ไงโอ้โหไอ้เชี่ยตกใจหมดเฮ้ยเฮ้ย อยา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  เอ้า ทำไมมันตายแล้ววะยิงโดนหัวมันเหรอ นี่ไงเจอถ่านเคดีครับ แล้วก็โอ้โห รูปปั้นทองคำ มีท็อตด้วย ท็อตไม่รู้ว่าทำอะไรได้ แล้วก็มีเครื่องมือด้วยครับทุกคนไอ้เมื่อกี้ เหมือนจะไว้แบบตกแต่งรถไฟ ไม่ให้มันแบบว่ามีตัวอะไรแบบว่า มีตัวอะไรเกาะมันจะได้โดน damage เนาะ ท็อตนี่เราจะเอาไปดีไหม โอ้ ติดอะไรนักหนากูไม่เอามึงก็ได้เวนคลิกแม่งไปครับทุกคนแม่งออกมาไม่ได้เฉยเลยท็อตเป็นไรวะพอดีแม่งมืดขับไปเรื่อยๆก่อนกลัวตายนะไม่ใช่อะไร หมาป่าแม่งหอนด้วย ตรงนี้มีบ้านครับทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูก่อนนะเผื่อว่าจะมีของดีๆ ตอนนี้อยากได้ถ่านครับมีพวกนี้จัดการไปก่อนแล้วกัน ไม่มีของดีเลยครับแต่ว่ามีพวกนี้เอาเป็นเชื้อเพลิงได้อยู่นะ โอ้นั่นมันพวกโจรนี่ว่ะเฮ้ยทุกคนถ้าเกิดเราฆ่าโจรพวกนั้นเนี่ย เราจะได้ม้าที่สามารถขี่ได้ปะ นี่ผมไม่รู้นะถ้าเกิดเราได้ม้าที่ขี่ได้ก็ถือว่าดีนะ แต่ว่าไม่เอาแล้วกัน ไม่อยากเสี่ยงไปสู้นะครับ ไปต่อ ไอ้พวกโจรนี้เราก็ มันเป็นโจรปะเฮ้ยเฮ้ยอย่ามายุ่งกันเลยอุ้ยโอเค หนังสือพิมพ์มันกันได้เว้ยทุกคน เฮ้ยดีนะ ดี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 ที่ผมเอาหนังสือพิมพ์มาแปะไว้มันสามารถกันได้ กันลูกปืนจากไอ้พวกนั้นนะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สามหมื่นเมตรแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะเอาพวกทองคำไปขายนะทุกคน ที่ร้านขายมันอยู่ไหนวะเฮ้ย นี่นี่นี่ไง trading โอ้ยี่สิบเองเหรอ โอ้สี่สิบห้า เอาเรื่องว่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อถ่านให้หมดเลยนะครับทุกคนแล้วก็จะมุ่งหน้ายาวเลย ผมจะแวะแค่เฉพาะบ้านที่มันแบบว่าเป็นบ้านเดียวๆอ่ะเออ ถ้าเป็นแบบเมืองอะไรเงี้ยเราจะไม่แวะนะฮะ มันไม่มีถ่านให้ซื้อเหรอวะ หรือว่ายังไงครับทุกคน มันต้องมีถ่านสิอะไรเนี่ยไม่มันไม่มีถ่านจริงๆนะทุกคน แล้วอย่างนี้ผมจะเอาอะไรทำเชื้อเพลิงวะ อ๋อนี่ไงอานม้า มีระเบิดด้วย แต่กูต้องการถ่านนี่เชี่ยไม่มีถ่านให้เลยเหรอ งั้นเดี๋ยวผมจะซื้อผ้าพันแผลไปก็แล้วกันเนาะ อันละแค่สิบบาทครับ มาเลยสองอัน โอ้โห โคตรบรรลัย มีหมู่บ้านตรงนี้แถมมืดด้วย น้ำมันอย่าเพิ่งหมดนะ โอ้ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วน้ำมันกูมาลดมาแล้ว อย่า ไอ้เชี่ยกูต้องสู้เหรอวะเนี่ย โอ้โห มันมาแล้ว เฮ้ย อ๋อ แต่มันโดนหนามครับทุกคน โอเค มันโดนหนาม ถือว่าดี ถือว่าดี เฮ้ย แล้วกูโดนตัวอะไรอะ ไอ้สัตว์ดีนะมันตายตรงนี้เป็นเชื้อเพลิงได้ โอเค ออกมาจากตรงนั้นก่อน เชี่ยเกือบตายครับทุกคน เวน รักษาไป ดีนะซื้อผ้าพันแผลมา เหี้ยเอ้ยมนุษย์หมาป่าอยู่ข้างหลัง โอ้โห ใครตีกูวะ กูมองไม่เห็นเลย คุยเถอะ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเล่นผ่านมาหลายตานะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่าเมตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการอัปเกรดรถไฟไว้เยอะเลยนะทุกคน เอาแผ่นเมทัลชีตมาติดด้วยนะครับ แล้วก็มีอาวุธอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งผมไปเจอมาจากตามบ้านนะเนาะทุกคน ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่เม็กซิโกกันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าจุดหมายมันเป็นยังไงนะครับทุกคน เออเดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน จะว่าไปถ้าผมจำไม่ผิดนี่จุดหมายมันจะมีไอ้พวกคาวบอยพวกโจรปะผมไม่รู้มันคือคาวบอยหรือโจรนะครับทุกคน แล้วคือกูไปถึงจุดจุดหมายนี่คือกูจะโดนมันเล่นไหมเนี่ย เดี๋ยวรอดูก่อนก็แล้วกัน น้ำมันคือผมเตรียมมาเยอะมากครับทุกคนคือถ่านมีโคตรเยอะ มา มาถึงแล้วครับทุกคน เฮ้ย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 เดี๋ยวนะไอสัตว์ เฮ้ยมันมีจริงด้วยครับทุกคน โอ้โห มันมีพวกโจรหรือคาวบอยก็ไม่รู้เนี่ย ไอเชี่ยมยิงกูเดี๋ยวชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เราต้องต้องมาลงไปกด เราต้องไปกดไอที่สะพานตรงนี้นะครับทุกคน เออเครีบกดเลย ผมกินน้ำมันงูเข้าไปแล้วนะฮะทุกคน มันน่าจะช่วยเพิ่มเลือดแล้วก็ช่วยวิ่งเร็ว โอเค กดเรียบร้อยแล้ว แล้วยังไงมีอะไร ไอ้เหี้ยขึ้นรถไฟก่อน เดี๋ยวกูตาย ไม่ ไอ้เชี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โหทุกคน เฮ้ยเวลาเรากดปุ่มไอ้นี่แล้วเราต้องรอเวลาหมดด้วยเหรอ โอ้โหไอ้เชี่ย โอ้โหแล้วกูไม่รู้
A few moments later.
มาไอสัตว์รอบนี้กูมาแก้ครับทุกคนผมได้พกปืนมาด้วยนะครับเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเชื่อเอามาก่อนเอามาก่อนเฮ้ยมันยิงทะลุผ่านข้างหน้าได้ด้วยเหรอวะ โอ้โหเชี่ยขี้โกงจัดโอเคเรามีน้ำมันงูอยู่ ชิบหายแล้วเราจะกินเลยดีวะเฮ้ยมันโอ้โหมันอยู่กันเต็มเลยว่ะทุกคนมันมีตัวที่มันอยู่บนบนกำแพงกันนะฮะเราต้องเล่นมันก่อนครับ เล็งดีแล้วก็ยิง โดนปะวะ เชี่ยโดนไหมเนี่ย ซ้ำหน่อย ไม่รู้มันโดนหรือเปล่านะครับทุกคนระยะแม่งโคตรไกลโอเคยิงไปตายยังเออตายแล้วแหละเออไม่เห็นตัวมันแล้วโอเคมีฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ เราต้องค่อยๆเล็งด้วยนะ สวย อ้าตายไอตัวบนกำแพงตายแล้วนะครับต่อไปก็น่าจะเป็นพวกข้างล่างโอ้โหอยู่ไกลมากโอเคยิงไปยิงไป มาดิสัตว์มาดิมาดิมาดิเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเชี่ยมีตัวเข้าหลัง เข้าหลังกูเหรออยู่ไหนวะ ตรงนี้ปะนี่ไงเข้าหลังกูเหรอเข้าหลังกูเหรอโดนไปดิอืมตายไปโอเคกินน้ำมันงูไปเลยครับทุกคนให้มันฮิวเลือดหน่อยนะครับ โอเคเท่านี้ก็น่าจะชิลแล้วนะทุกคนมีอีกไหมโอ้โหมีอีกเหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เชี่ยแม่งมีตัวอยู่บนกำแพงตรงนี้อีก ผมไม่รู้ตอนแรกผมไม่เห็นเฮ้ยเอาตัวนี้ก่อนเลย ยิงไปสวยโอเคมีตัวหนึ่งอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวหลบก่อน แม่งหาเหลี่ยมยิงดีๆนะทุกคนไอ้เชี่ยผมไม่เห็นเว้ยว่ามันมีอยู่ข้างบนอีกฝั่งหนึ่ง โอเคยิงไป โดนไหมเนี่ย น่าจะเรียบร้อยโดนหรือเปล่าอ่าหายไปแล้ว สวยโอเคเท่านี้ก็น่าจะชิลแล้วนะครับผมทุกคนนะฮะเฮ้ยแล้วทำไมกูยังได้ยินเสียงยิงอยู่วะ มาจากไหนไม่รู้โอเคกดไป โอ้ ชิวๆครับทุกคนผมก็นึกว่ามันจะโหดอะไรกว่านี้นะฮะ เออ แล้วเราก็ต้องรอเวลาใช่ไหมโอ้โหสี่นาที เฮียอย่างนานเลยเนี่ยแล้วกูต้องมาทำอะไรรอวะเนี่ยอ๋อนี่ไงโอเคยิงไปโอ้ก็ว่าอยู่เสียงมาจากไหนแม่งติดตรงนี้อยู่นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคน ไอเชี่ยมันมีอีกเวฟมาบุกเหรอวะ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเข้าไปหลบข้างในนะครับทุกคนมันเข้าไปได้ไหมเนี่ยเอาเชี่ยแล้วเข้าไม่ได้เชี่ยเด้งออก โอ้โหแล้วมืดด้วยเอ้ยมีซอมบี้มาด้วยเหรอ เออเอาเอามันปีนทำอะไรวะ โอ้ชิบหายแล้วครับทุกคนแม่งโคตรมืดโอ้โหแม่งตีกูแล้ว เชี่ยเชี่ยเชี่ยมันมีมาอีกเวฟนึงเหรอวะไอ้เชี่ยกูไม่รู้ โอ้โหงี้กูโดนโอเคยิงยิงไปยิงยิงไปโอ้โหยิงมั่วเลยครับทุกคนกูมองอะไรไม่เห็นเลยโอ้ทั้งซอมบี้แล้วก็ทั้งไอตัวอะไรเนี่ยคาวบอยหรือโจรวะที่มันใช้ปืนอ่ะผมไม่รู้นะทุกคน โอเคซอมบี้โอ้โหปืนแม่งก็ reload ไอ้เชี่ยยิงยิงสวย โอ้โหแม่งโคตรขี้ลุมอะครับทุกคนไอ้เชี่ยกูจะตายไม่นะจะตายนะไอ้สัตว์จะตายนะ อย่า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 เข้ามาอย่าเข้ามาชิบหายแล้วกูจะตายไอ้เชี่ย เลือดกู ไอ้ กูจะรู้ไหมว่าแม่งจะมาไอ้สัตว์โอ้โหมาอีกเวฟหนึ่ง มาครับทุกคนรอบนี้กูเอาจริงบอกเลยโอเคไปลงไปตอนนี้ผมน่าจะเคลียร์มันหมดหรือยังวะทำไมเหมือนจะมีเสียง โอเครีบกดรีบกดรอบนี้ผมเอาแผ่นเหล็ก metal sheet มาด้วยครับทุกคนเพราะว่าเราจะขังตัวเองไว้ในบ้านนะครับเออโอเคกระดกน้ำมันงูเข้าไป เพิ่ม speed นะครับทุกคนผมเตรียมไว้ในกระเป๋าแล้วเออนี่ไง แผ่นเหล็กผมจะมากั้นตรงประตูไว้นะครับทุกคนกันแบบไม่ให้แม่งเข้ามาผมก็ไม่รู้กันได้หรือเปล่านะนะกันกันยีไปก่อนครับทุกคน คือถ้ากันได้ก็เป็นอะไรที่ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็ชิบหายอะครับทุกคนแค่นั้นแหละกูไม่อยากเล่นใหม่แล้วเออเสียเวลามีเงินให้เก็บด้วยนี่หว่าเก็บหน่อย อุ้ยมีสกุลเงินด้วยนะครับทุกคนแบงค์แดงโอเคถือว่าดีแล้วก็พกกระสุน โอ้มันมาแล้วว่ะ เออชิบหายเลยไอ้เชี่ยมันเข้ามาได้โอเคยิงยิงโอ้ยเชี่ยทุกคนมันเดินทะลุเข้ามาเลยอะเชี่ยอะไรวะเนี่ย คือมันไม่ใช่แบบว่าเหมือนเป็นการกดเชื่อมนะครับทุกคนมันแค่เป็นกดทิ้งของเฉยโอ้โหดูมันทะลุมาดิโอ้โหเชี่ยแล้ว ยิงไปยิงไปโอ้ เชี่ยตายเถอะโอเคกระโดดน้ำมันงูเข้าไปเชี่ยเกือบตายชิบหายแล้วชิบหายแล้วเชี่ยหนี หนีก็เลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนรถไฟกันนะครับทุกคนโอเคขึ้นไปขึ้นไปผมว่าน่าจะหลบในนี้ได้อยู่นะครับเข้าไปดิ เอาเขาดิไอ้เชี่ยมึงติดเชี่ยอะไรเนี่ยเออสวย โอเคเราจะลองอยู่ในนี้ดูก่อนครับไม่รู้ว่ามันจะมากันได้หรือเปล่านะครับโอ้โหแล้วแม่งมาทั้งซอมบี้ทั้งคาวบอย กูไม่ตายจะอยู่ไงอะ โอเคหนึ่งนาทีครึ่งแล้วเว้ยทุกคนโอเคผมอยู่ในนี้น่าจะปลอดภัยอยู่มั้งโอ้โหแล้วคือเสียงยิงเสียงอะไรแม่งเต็มไปหมดเลยฮะบอกเลยว่าลั่นๆ โอ้โหเสียงปืนแม่งรัวกันดังชิบหายเลยครับทุกคนโอเคใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว สิบวิสุดท้ายเก้าแปดเจ็ดโอ้โหผ่านเถอะขอให้ผ่านไอ้เชี่ยกูไม่อยากเล่นใหม่แล้วหวังว่ามันน่าจะเข้ามาไม่ได้แล้วนะ เออก็ถือว่าดีละนี่ไงเอากระสุนไปแดกอืมก่อนจบผ่านหรือยังเออ yes ไอ้เชี่ยผ่านสักที โอ้โหกูเล่นมาโคตรนานบอกเลยว่าโคตรหลายชั่วโมงหลายตามากครับทุกคนเป็นสิบตาได้แล้วมั้งโอเคคุณหนีเรียบร้อย สิ้นสุดแปดหมื่นเมตรนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวนะทุกคนทำไมเหรียญตาผมมันมีสิบวะแล้วแบงค์แดงมันมีสี่สิบเจ็ดอะ เอ้ยเราไปเช็ค quest ดิแบบนี้หมายความว่าไงผมทำแค่ quest แปดสิบกิโลเมตรไม่ใช่เหรอเนี่ยเออมันก็ได้นิดเดียวนะ แล้วอย่างอื่นมาจากไหนอ๋อนี่ไง เฮ้ยผมเสร็จสิ้นเกมโดยที่ไม่มีใครตายด้วยก็คือผมเล่นคนเดียวนะครับทุกคนแล้วผมไม่ได้ตายเออ เฮ้ยได้เหรียญกับแบงค์มาโคตรเยอะแล้วถือว่าคุ้มโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยกันแล้วกันฮะ เหนื่อยชิบหายคลิปต่อไปอาจจะเป็นแบบว่าเล่นสายอาชีพอื่นๆนะฮะทุกคน